วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 แมวแคทแมสเสือเสื้อโค้ท
สวัสดีมิตรรักชาวไทยได้เวลาของ Zense บันเทิงแล้วค่ะ เราไปหาล่วงหน้ากันก่อนกับภาพเบื้องหลังและตัวอย่างสดๆร้อนๆจากบริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM ซึ่งในสัปดาห์นี้เราเปลี่ยนเวลาออกอากาศเร็วขึ้นเป็นทุกวันเสาร์ สิบเอ็ด โมงตรง แต่ความฮายังคงอัดแน่นเหมือนเดิมแน่นอน และในวันนี้ยินดีต้อนรับนักแสดงสาวมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ กับน้องพลอยภัชที่จะมา tag team ฮาไปกับแก๊งฮาไม่จำกัด เรามาหาเปิดหัวกับช่วงใหม่กันก่อนเลยกับช่วงแถวนี้แม่งเถื่อน เรามาดูความโชกโชนของสองเพื่อนรักพี่เหลิมธัญญะและอ๊อดดรีมเวิลด์วีรกรรมจะโชกโชนขนาดไหนไปชมกันเลย
อ๊อดดีเวอร์นี่คือนักเลงคู่ใจของกูเลยนะเว้ย ตั้งแต่มีอ๊อดดีเวอร์มาไม่มีใครกล้ายุ่งกูอีกเลยอ๊อดดีเวอร์จำไอ้เชียนได้ไหมวะที่ออกจากคุกอะ
ไม่มีอะ
แต่ไอ้เยือนเนี่ยคือนักเลงใหญ่ที่มันมาเหยียบจมูกพวกเรารู้จักไอ้เยือนไหม
แล้วมาหากันต่อเลยเมื่อพี่แวนพูดถึงลูกค้าที่เคยสักให้ บอกเลยว่าเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมล่ะคะเนี่ย
ว่าไงพี่
เฮ้ยแต่เร็วๆหน่อยนะพี่ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ ดาราสักกับพี่เยอะ
ใช่เหรอมีใครบ้างอ่ะ
รู้จักนี่ไหมอ่างเถิดเทิง
สักกับพี่เหรอ
ตอนแรกก็เอาแค่แขนก่อนพอลงขาทั้งตัวเท่านั้นออกไปจากร้านพี่ก็เดินพี่ก็เดินแม่
อ่ะ
สักใหม่ๆก็เกร็งทั้งตัว
งั้นผมไม่สักได้ไหม
เอามามาแล้วเอาหน่อยดิ
กลัวเป็นอย่างนั้นนะเด็
แล้วมาหาปิดท้ายกับช่วงฮาไรเดอร์ เรามาดูเรื่องวุ่นๆของหนุ่มไรเดอร์กัน พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เห็นก็อยู่เป็นแบบนี้เอาโทรศัพท์มานี่ นี่ทำอะไร ถ่ายรูป นี่ไม่ใช่ถ่ายรูปนี่สแกนอะไรสักอย่างมึงขอไลน์เมียกูไอ้อ้วน
ไอ้เรื่องขอไลน์ไม่เป็นไรโกรธตรงไอ้อ้วนเนี่ยแหละ คนอื่นด่าไม่โกรธนะถ้าพี่ด่าปีนรั้วออกมาต่อยกูดีกว่าปีนรั้วออกมาต่อยกูดีกว่า
เฮ้ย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 มึงอย่าทะลึ่งนะเว้ยไปที่บ้านกูนะเว้ย
เอากูอยู่ในบ้านมึงไงกูอยู่ข้างนอก
เป็นไงกันบ้างคะกับตัวอย่างที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม ว่าแต่น้องพลอยภัชของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้โฮรู้สึกสนุกมากเลยค่ะแบบคลายเครียดมากๆขนาดหนูแบบดูหนูมาเล่นเองหนูยังขำเลยจริงๆเคยเล่นซิตคอมค่ะแต่ก็ไม่ขนาดนี้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ซิตคอมเราก็จะมีสคริปต์แล้วก็เออส่วนใหญ่จะไหลตามสคริปต์มีนอกสคริปต์บ้างแต่ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในนั้นแต่อันนี้เรามีบทไว้ทำไมคะช่วงนี้น่าจะผ่อนคลายกันบ้างดูอะไรสนุกๆเฮฮาบ้างก็ผ่อนคลายดีค่ะ
ย้ำคุณผู้ชมกันอีกทีนะคะ บริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM เปลี่ยนเวลาออกอากาศแล้วค่ะ เป็นวันเสาร์ สิบเอ็ด โมง ย้ำวันเสาร์ สิบเอ็ด โมง เริ่มวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมนี้ แล้วมาหา TAGTEAM ไปพร้อมกันทางช่องวันเหมือนเดิมค่ะ
วาย tag team ครับ tag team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  บริษัท